สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับคลิปนี้พามาดู Hitachi ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ กำลังแต่งทางนะครับกำลังแต่งทางมาช่วย ห้าจี นะครับ กำลังแต่งทางมาดึงนะครับ มาดึงหรือว่ามาช่วยเหลือ ZX สองร้อยขีด ห้าจี อยู่กันกับทีมงานโชคเสมอครับหรือว่าทีมงานของเซียเบล ห้าจี อีกคันหนึ่งก็กำลังตักดินแห้งนะครับ โปปูลงมา ส่วนคันนี้ก็มาเปิดทาง ต้องคอยปั่นแท็กอยู่เรื่อยๆนะครับรถเก่าก็ต้อง คอยเช็คช่วงล่างอยู่เรื่อยๆครับคอยปั่นแท็กปั่นอะไรอยู่เรื่อยๆอย่าให้โซ่หลุด โอ้ มีแต่ทรายนะครับข้างล่างนี้เป็นทรายกะทินะครับ เป็นทรายกะทิล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงท้ายแมคโครนั่นยังพอที่จะเป็นลูกรังผสมดินเหนียวอยู่นะ แต่หลังจาก หลังจากท้ายมันมาเนี่ยท้ายแมคโครมาก็จะเป็นทรายแล้วครับเป็นกะทิแล้วครับ กำลังแต่งทาง ให้ตัวเองขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถือว่าระบบเขายังดีนะครับการทำงานของเขาก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้นะครับ ไม่ใช่พอใช้ได้หรอก ใช้ได้ดีเลยแหละ สำหรับ Hitachi ZX สองร้อยขีดห้าอ่าขีดหนึ่งนะครับแม่ ขีดหนึ่งนะครับ เป็นปู ห้าจี แล้วครับ ข้อ ห้าจี คือรุ่นสาม คือ สามจี นะครับส่วนเขาคือรุ่นหนึ่งเป็นปู ห้าจี แล้ว <laughs> ปัจจุบันตระกูล ZX ไปถึงรุ่นเจ็ดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่ง การทำงานก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับควัน มีบางๆนะครับมีดำไม่ค่อยเยอะ ควันมีบางๆความไวความอะไรก็ คงเส้นคงวาอยู่นะครับเพราะว่าฮิตาชิก็ไม่ใช่รถที่ไวนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็น Isuzu หก บี จี หนึ่ง นะครับ แรงม้าก็น่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบแปด หรือเปล่านะครับตัวเลขลืมแล้วครับไม่ได้ถ่ายรุ่นนี้นาน ทำงานคู่กันกับปั๊มฮิตาชิเองนะครับ ข้างล่างล้วงลงไปก็จะมีแต่ทราย เพราะว่าดินเหนียวมันหมด เริ่มหมดตั้งแต่คูที่เป็นคูกั้นน้ำนะครับ คูที่มีหญ้าเกิดนะครับ นั่นแหละ คูคันนั่นแหละ ดินเหนียวหมดตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ เปิดมาอีกก็จะมีแต่ทรายแล้วล่ะ อันนี้ก็คือเขาตักดินเหนียวมาหนุนแท็กตัวเองไว้ก่อนนะครับ ชมกันไปครับ อาจจะเป็นซีรีส์ยาวๆนิดนึงนะครับสำหรับภารกิจการช่วยเหลือหรือว่าการกู้แมคโครติดหล่มนะครับ อยู่กับอยู่กับทีมงานโชคเสมอ ได้ยินข่าวมาว่าติดกันหลายทีมงานแล้วนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยโพที่อำนาจเจริญ งานนี้คือไม่หมูแล้วละสิผมว่า หน้าฝน มาแล้วครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยโพ <laughs> หน้าฝนอ่างเก็บน้ำห้วยโพเพิ่งจะมาตอนเดือนสิงหานะครับ มิถุนายนกรกฎายังแห้งอยู่ครับ <laughs> เร่งงานหน่อยก็ดีนะครับทีมงานรู้สึกว่าบรรยากาศก็ เหมือนจะมีฝนอยู่นะครับ โอ้ จกบุงกีนี่ออกทีเดียวน้ำไหลมาเลย จะไปจกใกล้ตีนมันครับมันดึงกัน คันก็กำลังฟูมาครับฟูมาเรื่อยๆ สังเกตนะครับ boom arm เขาจะไม่เหมือนกันนะครับบูมนี่รู้สึกว่าบูมจะ ท่อนบูมจะคล้ายๆกันอยู่นะครับมีความเหมือนกันอยู่นะครับท่อนบูม แต่ท่อน arm นี่จะไม่เหมือนกันนะ ท่อน arm ท่อน arm ของ รุ่นหนึ่งนี่ผมว่าทรงทรงดูแข็งแรงมากกว่ารุ่นห้านะ ปาดออกครับปาดออกเออ ตัวเดินยังแรงครับ ตัวเดินตัวเดินก็ยังแรงดีอยู่นะครับสำหรับรุ่นหนึ่งนะ เนี่ยเสียงช้างร้องเขาก็ยังอยู่นะครับเสียงฟิบฟิบเขา กระบอก กระบอกอาร์มเอ้ยกระบอกอาร์มครับ นี่ เอ้ย ตักออกไปเลยจุดนี้ไม่เป็นไร กั้นแค่ตรงนี้ก็พอครับไง ไม่ต้องแต่งนานนะรีบกั้นรีบขึ้น ผมว่าน้ำมันสามารถลอดซึมข้างใต้มาได้นะครับ มันบล็อกอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพิ่งจะมาอยู่ใกล้ๆครับเพิ่งจะซูมเพิ่งจะใช้เลนส์ปกติถ่ายนะครับ เมื่อกี้เสียงอาจจะดังอู้อี้ขออภัยนะครับ HITACHI ZX สองร้อยขีดหนึ่ง คันเบอร์สองนะครับของโชคเสมอ <coughs> ตักเลยพี่ตักเลย อ๋อ มันจะทรายกะทิครับ สาเหตุที่มันยังไม่จมลงไปเนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำเฉยๆนะครับ มันก็เลยแน่นแน่นกันอยู่ข้างล่าง ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นหมาดๆนี่โอ้ ติดแน่นอนครับ โอเคผู้ชมจัดให้ชม สิบสาม นาทีก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับชอชลพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ตอนที่ช่องอัพคลิปลงสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Hitachi ZX สองร้อยขีดหนึ่งทีมงานโชคเสมอก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปวิดีโอนี้ลาแล้วครับ